ที่มาของหม่าล่าค่ะทำไมฮว่าเจียวหรือหม่าล่าถึงได้รับความนิยมในไทยอะคะการเดินทางของฮว่าเจียวมาที่ไทยนี่เป็นยังไงคะอาจารย์
ฮวาเจียวมาถึงไทยในสมัยอยุธยาค่ะ สมัยราชวงศ์ถังมีการใช้ฮวาเจียวแล้วนะคะ จะใช้เพื่อพิธีกรรมทางศาสนา อาหารเผ็ดมันกลายเป็นสัญลักษณ์ค่ะ ของคนที่ทันสมัย ของคนที่อยู่ในยุคใหม่
ที่มาของหม่าล่าค่ะที่มาเป็นอย่างไรแล้วก็ทำไมชาวจีนถึงนิยมทานกันคะ
ได้ค่ะ ถ้างั้นเราเริ่มจากถิ่นกำเนิดของหมาล่าก่อนนะกันนะคะ คนไทยเราจะคุ้นหูกับคำนี้หมาล่าหมาล่า ถ้างั้นเดี๋ยวอาจารย์อธิบายนิดนึงนะคะว่าหมาล่ามันคืออะไร คำว่าหมาในภาษาจีนมันแปลว่าชาค่ะน้องมินนี่ ส่วนคำว่าล่านะคะมันแปลว่าเผ็ด เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือรส แต่ความเป็นจริงแล้วพูดให้ลึกลงไปหน่อยจริงๆรสชาติที่มนุษย์สามารถรับรสได้มันมีแค่เปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็ขม
อืม
นะคะรสเผ็ดมันไม่ใช่รส แต่รสเผ็ดมันเกิดจากสารที่อยู่ในพริกไทยหรือพวกเครื่องเทศอะค่ะที่ให้รสเผ็ดร้อน มันชื่อว่าสารแคปไซซิน สารแคปไซซินนะมันทำให้เกิด ความรู้สึกเผ็ดชา ความรู้สึกเผ็ดชาเนี่ยมันเกิดมาจากเครื่องเทศที่เราเรียกว่าฮวาเจียวค่ะ
ฮวาเจียว
ใช่ภาษาจีนกลางก็ออกเสียงแบบนี้ค่ะฮวาเจียวฮวาเจียวมันเป็นเครื่องเทศนะคะที่แพร่หลายมาจากมณฑลเสฉวนนะคะเมืองเล่อซาน ถ้าใครเคยไปเที่ยวจีนนะคะที่มีพระองค์ใหญ่ๆตรงที่ภูเขาตรงนั้นนะคะเมืองเล่อซานมาจากมณฑลเสฉวน
พระใหญ่ใช่ไหมคะ
แล้วก็แพร่ออกไปเมืองใกล้ๆเคียงก็คือฉงชิ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นสองพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่หลักๆที่นิยมบริโภคอาหารเสฉวน อาหารเสฉวนคืออะไร อาหารเสฉวนก็คืออาหารที่มีเครื่องปรุงหลักๆเป็นฮวาเจียว ทุกอย่างอะค่ะ
ฮวาเจียวนี่คือเม็ด
เป็นเม็ดเล็กๆกลมๆใช่ค่ะ
กลมๆที่เราเห็นใช่ไหมคะอืม
ซึ่งจริงๆแล้วฮวาเจียวมันจะมีสองสี มีสีแดงแล้วก็สีเขียว ถ้าเป็นสีเขียวอาจจะนิยมเอามาใช้ในอาหารประเภทต้มนึ่ง
อืม
ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติเป็นสีแดงจะแนวแบบอาหารประเภทบาร์บีคิวอะค่ะนำมาใช้กับพวกเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อแพะเนื้อวัวอย่างเงี้ยดับกลิ่นคาวด้วย แต่ประเด็นนะคะที่ฮวาเจียวมันมีเอกลักษณ์ของมันคือมันมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ แล้วมันก็ให้รสชาติที่ไม่ใช่แบบเผ็ดร้อนน้ำตาไหลอะแต่มันเป็นเผ็ดชาๆซึ่งจริงๆแล้วในเมืองจีนเองนะคะมันแพร่แล้วก็เป็นที่นิยมตอนช่วงสักสมัยปลายราชวงศ์ชิงค่ะ ก่อนหน้าค่ะก่อน
ประมาณกี่ร้อยปีที่ผ่านมาคะ
ถ้าช่วงสมัยชิงหมิงพวกนี้จะประมาณสัก400 ปีนะคะนับจากปัจจุบันนะคะปีปัจจุบัน แต่ก่อนที่จีนจะรู้จักฮวาเจียวเคยสงสัยไหมคะว่าแล้วคนจีนใช้อะไรทำให้อาหารมีรสเผ็ด
อะไรคะอาจารย์
ก่อนที่คนจีนจะรู้จักฮวาเจียวใช่ป่ะคะคนจีนจะใช้พริกไทยแล้วก็ขิงค่ะ
อืม
มีการบันทึกในประวัติศาสตร์นะคะในสมัยราชวงศ์ถังราชวงศ์ถังนะคะเป็นช่วงเวลาที่คนจีนนิยมเอาพริกไทยมาทำอาหาร แต่อาหารเผ็ดจริงๆมา popular ในช่วงสมัยราชวงศ์ซ่ง ส่วนต้นกำเนิดของควาเจียวเองที่มีถิ่นอยู่ที่เสฉวนเนี่ยค่ะเสฉวนฉงชิงมันมาแพร่หลายตอนช่วงปลายราชวงศ์ชิง
ก็คือเป็นพืชท้องถิ่นเลยใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วจะบอกว่าท้องถิ่นเลยก็ไม่ใช่นะคะเพราะจริงๆแล้วมาจากฝรั่งค่ะฝรั่งเป็นคนนำเข้ามาจริงๆในสมัยราชวงศ์ถังอ่ะมีการใช้ควาเจียวแล้วนะคะแต่อาจจะไม่ได้ใช้แพร่หลายเพื่อการทำอาหารจะใช้เพื่อพิธีกรรมทางศาสนาพิธีบูชาเทพเจ้าเขาเอามาทำอะไรรู้ไหมคะเขาเอามาใส่ในเหล้าใส่ในเนื้อสัตว์เพื่อไม่ให้สิ่งของพวกนี้เน่าเสียง่ายคล้ายๆกับการใช้เกลือถนอมอาหารนะคะเพียงแต่เกลือมันไม่มีกลิ่นหอมนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นที่มาที่เข้าใจง่ายๆนะคะทีนี้สงสัยไหมคะแล้วทำไมคนจีนชอบกินเผ็ดคนจีนดูไม่น่าใช่ประเทศที่แบบกินเผ็ดน่าจะแบบเค็มมันๆแล้วก็จืดๆใช่ไหมคะ
อืม อืม ใช่ ใช่ค่ะเพราะหลายคนชอบบอกว่าชาวจีนชอบกินอะไรอาหารมันๆอาหารจืดๆใช่ค่ะ
อาหารมันจืดๆจริงๆคนจีนในปัจจุบันนะคะรสหม่าล่าเนี่ยไอ้เผ็ดชาเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมากถ้าขอย้อนกลับไปอะค่ะเราสามารถอธิบายความรักในการกินรสเผ็ดอะค่ะหรืออาหารที่มีรสเผ็ดพริกไทยหรือฮวาเจียวอะได้จาก การยอมรับในสังคมอะไรคือการยอมรับในสังคมในสมัยก่อนนะคะอาหารรสเผ็ดอะมันเป็นอาหารของชนชั้นชาวนา ของชนชั้นแรงงานค่ะแต่พอต่อมาใช่ป่ะคะการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการอพยพโยกย้ายอ่ะคนมีเงินมากขึ้นอาหารเผ็ดอ่ะมันเลยได้รับการยกระดับเป็นที่ยอมรับมากขึ้นอาหารเผ็ดมันกลายเป็นสัญลักษณ์ค่ะของคนที่ทันสมัยของคนที่อยู่ในยุคใหม่อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำไมอยู่ๆอาหารเผ็ดอ่ะถึงเข้ามาอยู่ในสังคมคนจีน
อา
คือนอกจากนี้ค่ะมันก็จะมีปัจจัยอื่นๆนะคะเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น ทางด้านภูมิศาสตร์ใช่ไหมคะเสฉวนหูหนานค่ะมันเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ในเขตที่ค่อนข้างชื้นค่ะเพราะมันมีความชื้น
มีภูเขา มีอะไร
ใช่ค่ะเพราะภูเขาล้อมรอบนะคะแล้วก็มีความชื้น เขตที่มีความชื้นสูงๆอ่ะควาเจียวค่ะมันมีฤทธิ์มันมีสรรพคุณในการขับไล่ความชื้นออกจากร่างกายนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งปัจจัยทางเศรษฐกิจก็เกี่ยวนะคะว่าทำไมคนจีนชอบใช้ควาเจียวมาปรุงอาหารเพราะว่าควาเจียวราคาถูกเข้าถึงง่ายนะคะไม่ใช่สมุนไพรราคาสูงหรือปัจจัยทางสังคมในปัจจุบันน่ะเวลาแฮงเอาท์กันนะคะคนจีนออกมาพบปะสังสรรค์มีมนุษยสัมพันธ์กันใช่ไหมคะคนจีนมักจะเลือกการกินชาบูนะคะหม้อไฟแล้วก็ซุปเป็นรสหม่าล่า
อืม อา เขาเรียกว่าอะไรนะหัวกัวเปล่าคะ
หัวกัวหม่าล่าหัวกัวใช่ไหมคะเนี่ยก็เป็นตัวเลือกในการเข้าสังคมในการออกมาพบปะกันค่ะใช่ค่ะ
หัวกัว อืม อืม แล้วทำไม ฮวาเจียวหรือหม่าล่าถึงได้รับความนิยมในไทยอะคะการเดินทางของฮวาเจียวมาที่ไทยนี่เป็นยังไงคะอาจารย์
ควาเจียวใช่ไหมคะมาไทยตอนไหนถ้าเราพูดถึงไทม์ไลน์ยุคประวัติศาสตร์นะควาเจียวมาถึงไทยในสมัยอยุธยาค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าสมมุติว่าเปรียบเทียบ
โอ้โฮ นานมากแล้วนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเปรียบเทียบไทม์ไลน์ยุคสมัยประเทศไทยคือกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมคะประเทศจีนจะเป็นลักษณะช่วงปลายราชวงศ์หมิงค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือการเปรียบเทียบไทม์ไลน์แต่ตะกี้เมื่อครู่อาจารย์กล่าวไปแล้วนะคะ
อืม
ถึงแม้ว่ามันเข้ามาในช่วงปลายราชวงศ์หมิง แต่ในจีนเองมัน popular ช่วงปลายราชวงศ์ชิง ราชวงศ์ชิงคือราชวงศ์สุดท้ายของประเทศจีน เข้ามาเพราะอะไรรู้ไหมคะ เคยได้ยินเส้นทางสายไหมไหมคะ
อาเคย ค่ะ
Silk Road ใช่ไหมคะ มันเข้ามากับกลุ่มคนจีนนะคะที่อพยพตามเส้นทางสายไหมมาสู่เมืองไทย กลุ่มจีนหลักๆ จีนแต้จิ๋ว
อืม
จีนฮกเกี้ยนใช่ไหมคะเขาก็มาตั้งบ้านเรือนแน่นอนนะคะ เขาต้องทำอาหาร สิ่งที่เขานำมาใช้ด้วยก็คือควาเจียว ควาเจียวมันทำให้คนไทยรู้สึกเหมือนได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่ที่นอกจากรสเผ็ดมันมีกลิ่นหอมด้วย
อืม
อันนี้เป็นช่วงแรกที่คนไทยเริ่มรู้จักว่าอะไรคือควาเจียว อะไรคือรสเผ็ดชา
แสดงว่าฮวาเจียวเป็นส่วนสำคัญในการขยายวัฒนธรรมของจีนด้วยไหมคะ
แน่นอนค่ะ อาหารทั่วโลกนะคะ ไม่เฉพาะแค่เอเชีย อาหารมีส่วนสำคัญในการนำมาซึ่งวัฒนธรรมแล้วก็แลกเปลี่ยนกันระหว่างผู้คน
ค่ะ
เวลาเรากินข้าวกันอร่อยใช่ไหมคะ
อืม
เราได้พูดคุยกันก็คือเราได้แลกเปลี่ยนกันละค่ะ
อืมแล้วทำไมถึงได้รับความนิยมในไทยคะโดยเฉพาะตอนนี้วัยรุ่นชอบมาก
ค่ะ อันดับแรกใช่ไหมคะ คนไทยชอบกินอาหารรสอะไรคะ
เผ็ดค่ะรสจัดค่ะ
รสเผ็ดแล้วก็กินอาหารรสจัด อันนี้เป็น
อืม
basic ขั้นต้นเลยว่าทำไมคนไทยถึงแบบเปิดรับฮวาเจียวหรืออาหารที่มีรสเผ็ดชาหรือหม่าล่าได้ง่ายมาก อันนี้คือประเด็นแรกและที่สำคัญคือมันหากินได้ง่าย ราคามันไม่แพง มันอยู่ทั้งในร้านทั่วๆไปอ่ะ
อืม
จนถึงภัตตาคารใช่ไหมคะ จนถึงร้านอาหารในโรงแรม มีการเอาหม่าล่ามาใส่ในทุกเมนูใช่ไหมคะมันเข้าถึงง่ายนะคะ
อืมค่ะ
และที่สำคัญคือในฐานะของผู้บริโภคค่ะ หรือนักชิมอ่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรสชาติแปลกใหม่อ่ะ เพราะว่าพริกไทยมันเป็นพริกแบบเผ็ดร้อนใช่ไหมคะกินแล้วน้ำตาไหล
อืม
แต่ว่าหม่าล่ากินแล้วมันชาลิ้น คนที่ได้กินก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ มันคือเหมือนสีสันนะคะสีสันในการดำรงชีวิตอย่างหนึ่งค่ะก็ไม่น่าแปลกนะคะ
ค่ะ อืม
ที่ทำไมมันถึง top hit ได้ในเมืองไทยในบ้านเราค่ะ
ก็มีข้อสงสัยอีกนิดนึงอันนี้นอกเรื่องนิดนึงค่ะอาจารย์คือเขาบอกว่าคนปักกิ่งเนี่ยจะกินของจืดๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วคนเสฉวนเนี่ยจะกินของเผ็ดๆถูกไหมคะ
จะเป็นลักษณะจีนทางเหนือแล้วก็จีนทางใต้
ใช่ไหมคะ จีนทางใต้
แบบเป่ยฟังเหรินกับหนานฟังเหรินก็คือคนจีนทางตอนเหนือนะคะ เหมือนถ้าสมมติอาหารหลักอ่ะพูดง่ายๆถ้าแบบว่าให้เห็นภาพ อาหารหลักของคนไทยคือข้าว
ค่ะ
อาหารหลักของคนจีนทางตอนใต้ ซึ่งเสฉวนถือว่าอยู่เป็นจีนทางตอนใต้ใช่ไหมคะเขาจะนิยมบริโภคข้าว
อืม
คนจีนทางตอนเหนือนิยมบริโภคหมั่นโถค่ะ เป็นอาหารหลักหรือพวกเมี่ยนพวกเส้นนะคะก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกัน
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะในปี 2024 นะหม่าล่ามันไปทั่วแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วบอกได้เลยนะคะสาวชาวจีนนิยมบริโภคมากๆ แต่จะเยอะที่สุด แล้วก็จะเห็นในทุกเมนูต้มผัดแกงทอดใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะเนี่ยนะคะเสฉวนฉงชิ่ง ใช่ค่ะอยากกินแบบ
อืม
original ก็ต้องเสฉวนฉงชิ่งใช่ค่ะ
ก็ต้องเสฉวน แล้ว ถามอาจารย์นิดนึงค่ะเสฉวนกับฉงชิ่งอาหารแตกต่างกันไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วเหมือนกัน เพราะว่ามันดูแบบว่ามีความ
เวลาเราพูดถึงวัฒนธรรมอาหารของจีนใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ ค่ะ
เคยได้ยิน8ตระกูลอาหารจีนไหมคะ คืออาหารจีนนะมันจะแบ่งออกเป็น8ตระกูล
อืม
เพราะฉะนั้นตระกูลหนึ่งที่ถูกจัดอยู่ใน8ตระกูลนั้นคืออาหารเสฉวน เสฉวนคือมณฑลใช่ไหมคะอยู่มณฑลเพราะฉะนั้นทุกเมืองที่อยู่ในมณฑลเสฉวนหลักๆก็จะใช้ควาเจียวเป็น
ค่ะ
เครื่องปรุงหรือเป็นวัตถุดิบหลักในการประกอบอาหารค่ะเพราะว่ามันเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์อะค่ะเหมือนเวลาเราไปกินติ่มซำใช่ไหมคะติ่มซำจะอยู่จัดอยู่ในอาหารกวางตุ้งเนี่ยค่ะติ่มซำก็จะรสไม่จัดจืดๆใช่ไหมคะอาหารเสฉวนเอกลักษณ์หรือจุดเด่นของมันก็คือเผ็ดเผ็ดฉ่า ใส่ในได้ในทุกอย่างเลยค่ะกัดไปโดนเม็ดมันก็จะรู้สึกซ่าๆชาๆที่ลิ้นใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์วันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ